สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับพี่สมัยนะครับผม เดี๋ยวมาทำความรู้จักพี่สมัยนะว่าทำงานอะไรแล้วก็อยู่แถวไหนนะครับพี่ สวัสดีครับพี่สมัยครับ
ครับผม
พี่สมัยทำงานอะไรเอ่ยพี่
ทำงานอยู่ร้านขายส่ง20 บาทครับ
ขายส่ง20 บาทเนาะตอนแรกไม่คิดว่าจะออกรถกับเราได้นะพี่นะ
ครับผม
บอกพี่ดิ ผมทำงานแบบนี้จะออกรถกับเราได้ไหมใช่ไหมครับพี่
ครับผม
บอกไม่เป็นไรพี่เราลองยื่นเอกสารกันดูก่อนนะฮะเราก็อธิบายเรื่องเอกสารว่าเตรียมอะไรกันบ้างนะพี่เนาะ เราก็จัดจบจะได้นะพี่นะ พี่อยู่แถวไหนครับตอนนี้
อยู่สามแยกพระประแดงอาเขตอะครับ
อยู่สามแยกพระประแดงอาเขตนะครับผมสำหรับ พี่สมัยเนี่ยเจอผมช่องทางไหนพี่
YouTube อะครับ
เจอช่อง YouTube ก็คือทางช่องทาง YouTube นะตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เนาะ
ครับผม
แล้วก็ติดต่อทาง Facebook ด้วยนะครับผมก่อนจัดไฟแนนซ์ผมได้เก็บเงินจองไหมพี่
ครับผม ไม่ได้จัดไม่ได้เก็บครับ
ไม่ได้เก็บเนาะก็คือเรื่องผ่านเสร็จแล้วเราค่อยเก็บเงินจองกัน
ครับผม
แล้วก็รถมาลงเก็บเงินอีกครึ่งนึงตามที่เราคุยกันไว้เลย
ครับผม ครับผม
แล้วก็เงินอีกก้อนหนึ่งก็มาจ่ายกับวันรับรถนะครับผม
ครับผม
ยังไงผมขอบคุณมากนะพี่นะที่ไว้ใจผมดูแลนะ บอกผู้ชมหน่อยว่าออกง่ายไหมออกกับผม
ออกง่ายนะครับ ใครที่ยังไม่ออกคิดจะออกรถก็ติดตามพี่ EDDY ได้นะครับ
อ๋อขอบคุณมากเลย
ช่องทาง YouTube กับ Facebook นะครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ใหม่ครับโอ้ขอบคุณมากจริงครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับงั้นขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมรีวิวรถคันนี้ว่าแต่งอะไรมาบ้างนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่ EDDY นะครับผม วันนี้นะฮะเป็นฤกษ์งามยามดีหนึ่งวันนะครับผมกำลังจะไปส่งมอบรถคันนี้นะฮะ ลูกค้าเนี่ยอยู่ย่านสมุทรปราการนะครับผม คันนี้นะฮะเป็นตัว X Series สีขาวสปีดนั่นเองนะครับผม กับคันนี้นะลูกค้าที่แรกไม่คิดว่าจะผ่านด้วยซ้ำนะครับผมบอกว่าพี่เดี๋ยวเราลองมาจัดไฟแนนซ์กันดูก่อนนะครับผมว่าผ่านหรือไม่ผ่านค่อยว่ากันนะครับผมแต่วันนี้ ลูกค้าก็ได้รับรถแล้วนะครับผมกำลังจะไปส่งมอบรถกันเดี๋ยวผมไปชมรีวิวว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างครับผมไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ฮะ พี่ดีพามาชมอีกหนึ่งลำนะครับผมกับลำนี้ฮะที่กำลังจะไปส่งมอบรถกันนะครับผม กับตัวนี้เป็นตัว X Series กระบะแคปนะครับผม X Series กระบะแคปนะนี่สวยๆแบบนี้นะครับผม กับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ X Series มีไฟ daytime มาเรียบร้อยแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็นี่ฮะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำดุดันทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะพร้อมด้วยโลโก้ Isuzu สีแดงค่อนข้างจะตัดกันเลยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะสติกเกอร์คาดหน้าขึ้นไปแบบนี้นะครับผม บ่งบอกว่าเป็นตัว X Series แน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ข้างหน้านะฮะ ลงตัวด้วยนี่ครับผม เลขทะเบียน 4122 นะฮะแล้วก็พร้อมสเกิร์ตหน้านะครับผมนี่ฮะ อันนี้มาจากโรงงานนะครับผมไม่ใช่ชุดแต่งนะตัวนี้เป็นชุดแต่งมาจากโรงงานนะครับผม นี่ฮะตัวนี้สเกิร์ตของเขาจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยนะจะเป็นลาย Kevlar จากโรงงานแบบนี้เลย นะครับผม แล้วก็นี่ฮะตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยแล้วพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม สำหรับด้านหน้าแบบนี้นะครับนี่ฮะ โอ้ค่อนข้างจะลงตัวและดุดันนะครับผมแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมว่าตัวนี้จัดอะไรยังไงมาบ้างครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะตัวนี้ลูกค้าเน้นใช้งานเลยตัวนี้ลูกค้าเน้นใช้งานเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ กับตัวนี้ลงล้อ N5 SE อีกแล้วนะฮะพระเอกของเรานะผม N5 SE นะฮะ ค่อนข้างจะสวยงามลงตัว กับ All New Isuzu จริงๆนะครับผมพร้อมด้วยนี่ฮะ ฝาปิดสีแดงนะครับผมน็อตล้อสีแดงนะครับก็คาลิเปอร์สีแดง สวยๆโหดๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ เนี่ย N5 SE นะครับผม นี่ฮะ รัดด้วยยางนี่ฮะ255 50 18นะครับผมตัวนี้เน้นขับนุ่มนวลนะครับผมเน้นขับนุ่มนวลนะกับตัวยางตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับผม นี่ฮะ โอ้กับลายยางนะผมของไทโซ่นะนี่ฮะ ลายยางสปอร์ตแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอกลักษณ์ของเขานี่เลย จะมากับตัว X นะครับสายพันธุ์ X แบบนี้นะครับผมสายพันธุ์ X แบบนี้นะแล้วก็ที่หูกระจกจะมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ สวยงามลงตัว กับเจ้า The All New X Series ตัวนี้นะ 2020 นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างหลังว่าจัดอะไรมาบ้างนี่ฮะเห็นไหมฮะสเกิร์ตของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่หน้ามาแล้ว ข้างๆมาแบบนี้นะครับผมพอมาดูด้านข้างเนาะแล้วก็นี่ฮะ ล้อหลังของเขานะผมล้อหลังของเขานะจะเป็น N5 SE แบบนี้นะครับผม N5 SE แบบนี้นะออฟลึกๆสวยๆนะฮะออฟลึกๆสวยๆนะ กะนี่ฮะฝาปิดสีแดงแล้วก็น็อตล้อสีแดงนะครับผม ข้างหลังก็รัดด้วยยาง255 50 18นะครับผม นี่ฮะ ลายยางสปอร์ตสวยๆแบบนี้นะครับผมดูออฟของเขานะเดี๋ยวดูมือพี่ดีนะนี่ฮะ โอ้โหเต็มลำเต็มลำครับมืออย่างนี้เต็มลำ แน่นอนนะอ่ะแล้วมาดูด้านข้างกันว่าล้อล้นไหมนะครับผม นี่ฮะจะอมๆออกมานิดนึงนะฮะจะอมๆออกมานิดนึงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะ บั้นท้ายของเขาค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมบั้นท้ายของเขาจะสวยงามแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ย จะรับสติ๊กเกอร์มาจากด้านหน้ามานะครับผมนี่ครับพร้อมคลิปแดงแบบนี้นะก็นี่ฮะมีกล้องมองหลังมาให้แบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะ X Series นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของเขา แล้วพร้อมมาด้วยนี่ฮะ สเกิร์ตหลังนะตัวนี้มาจากโรงงานนะ สเกิร์ตหลังสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ Isuzu D-Max สีแดงนะครับผม โอ้งามลงตัว ตัวนี้ลูกค้าเน้นใช้งานนะใส่กระบะ liner นะฮะลูกค้า บอกว่าพี่ผมเอาไปขนของก็ไม่เป็นไรครับจัดได้หมดทุกรูปแบบนะอยากได้แบบไหนก็แจ้งมาได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับ ดูล้อครับผมนี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ที่พาไปชมด้านในบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะ ตัวนี้นะครับ กระบะแคปของเขานะครับผมเปิดได้กว้างขวางนะเดี๋ยวพี่พาชมนะ ด้านข้างแบบนี้นะผมนี่ฮะ กระบะแคปของเขาเปิดได้กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีที่เก็บน้ำนะครับผมที่วางขวดน้ำเนาะเวลาเดินทางไกลนะครับผมแล้วก็นี่ฮะเบาะแคปเรามีให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ภายในเนาะเดี๋ยวพี่ที่พาชมภายใน ตัวนี้นะผมดูเบาะของเขา จะเป็น X Series ดำแดงตัดสวยๆงามๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผมโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวดูภายในเนาะ พี่ดีพาชมภายใน คันนี้นะครับผม ลูกค้าเนี่ย ไม่ได้ใส่ในส่วนของดิฟฟี่มานะ ก็ไม่เป็นไรครับสวยงามนะครับผมนี่ฮะกับกระจังหน้ากับ แผงแดชบอร์ดของเขาเป็นสีแดงดำตัดเงาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มาให้มาพร้อมหน้าจอสวยๆครับผมตัวนี้ให้มาพร้อมหน้าจอสวยๆแบบนี้นะแล้วก็นี่ฮะสามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะจะมีในส่วนของเป่าแอร์เป่าเท้าเป่าหน้านะครับผมต่างๆเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นปรับพัดลมแอร์ส่วนตัวนี้เป็นอุณหภูมิแอร์นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเวลาจะมีไล่ฝ้าให้มาเรียบร้อยแล้วเวลาฝนตกเนาะข้างในเกิดเป็นฝ้าก็กดไล่ฝ้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว AC เนาะครับผมเวลา จะไม่ให้คอมทำงานแล้วกดตรงนี้ซะคอมก็ไม่ทำงานนะบางคนมือเราชอบไปโดนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่ฮะสีอำนวยความสะดวกตัวนี้เป็นเกียร์6 speed นะแล้วก็นี่ฮะเย็บมาด้วยหนังสีแดงแบบนี้ด้ายแดง โอ้สวยๆนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมที่เก็บแก้วน้ำวางของต่างๆนะผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็นี่ฮะพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมแล้วก็อีซูสีแดงแบบนี้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะดูมาตรวัดของเขานะครับผมจะให้เป็นแบบสปอร์ตมาสำหรับตัว X Series เนาะก็จะมีตัวนี้เห็นไหมฮะด้านซ้ายข้างล่างจะเป็นคำว่า X เลย ตัวนี้เหมาะกับตัว X Series โดยตรงนะครับผมตัวนี้เป็นตัว X Series โดยตรงนะ ครับผม โอเค แล้วก็ มาถึง ตรงนี้คืออะไร ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ เวลาไฟหน้าเราแยงตาคนข้างหน้าแล้วก็ปรับตัวนี้ลงมาได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ ตัวด้านข้างของเขานะเห็นไหมฮะ โอ้โหจะเป็นสีดำ piano black แล้วตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มความหรูหรามากขึ้นแล้วก็สปอร์ตเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็นี่ฮะแผงเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับผมตัวนี้จะมีตัวล็อกกระจกไม่ให้ฝั่งนู้นเปิดได้เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกระจกให้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากดีกว่าอีกแล้ว เป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว กระบะ X Series สีขาวแบบนี้นะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆโดนๆนะกับตัวนี้ดาวเริ่มต้น 39,900 บาทได้สภาพแบบนี้เลยนะครับผม ลุกได้สภาพแบบนี้เลยนะจบตามนี้นะครับผมไม่มีปัญหาเนาะได้ล้อ N5 ยางใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนทักแชทพี่ดีเข้ามาอยากได้แบบไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ถ้ามีเพื่อนแนะนำเพื่อนบอกว่าพี่ดีครับผมมีเพื่อนจะออกรถกับพี่นะ แนะนำมาได้เลยพี่การแค่แนะนำไว้ให้ 5,000 บาทนะครับผมบอกมาได้เลยว่าพี่ผมแนะนำพี่มาจาก YouTube คลิปนี้นะครับผมไม่มีปัญหาเนาะก็เพื่อนๆจะออกรถมาปรึกษาน้องน้องโทรมาหาพี่เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเราออกรถได้ไม่ยากนะสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเนาะ พี่ที่ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้ก็เป็นช่อง Facebook Fanpage นะครับผม EDDY NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งนะครับผมแล้วก็ช่อง Facebook Fanpage ก็เป็น Number One Isuzu แต่งซิ่งนะครับผมแล้วก็ Number One Miss Number One โปรโมชั่น Isuzu นะครับผม2ช่องแล้วเบอร์โทรศัพท์ 0993966351 นะยังไงพี่นี่ไปส่งรถก่อนดีกว่านะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อเนาะ อยากให้รีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงทักแชทสอบถามมาได้นะครับผมและเดี๋ยวเราไปส่งรถพร้อมกันนะครับผมกับคันนี้นะ X Series ของพี่สมัยนะครับผมอยู่ย่านสมุทรปราการนี่เองโอเคครับไปชมพร้อมๆครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะ วันนี้พี่ดีก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับผม อีกสักพักก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะประมาณ10 นาทีนะครับผม กับคันนี้นะ feeling การขับขี่นะครับผมกับยาง255 50 18เนาะ นุ่มเลยทีเดียวกับโหลดหน้า2นิ้วหลัง3นิ้วนะครับผม สำหรับตรงนี้นะ นุ่มเลยนุ่มเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าล้อยื่นไหมนะครับผม เห็นไหมนะดูล้อข้างหลังนะ จะยื่นประมาณนี้นะครับผมจะยื่นประมาณนี้เนาะก็จะยื่นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ2550เนาะ นี่ฮะ นี่ครับ การขับขี่ประมาณ90นะครับผมก็รู้สึกว่านุ่มไม่กระด้างนะครับผมไม่กระด้างเท่าไหร่นะสำหรับตรงนี้นะครับผม นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปส่งรถลูกค้ากับพี่สมัยพร้อมๆกันนะครับผมว่า คันนี้ เป็นยังไงบ้างอะไรนะครับผมตอนนี้อาจจะรอรถนานนิดนึงนะครับผมแต่ก็จะทยอยหารถให้กับคุณลูกค้านะ วันเราไปส่งรถต่างจังหวัดมามากละเดี๋ยวเราเข้าไปส่งในเมืองกันบ้างนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับผม สวยๆที่เราจะไปส่งมอบรถกันนะนี่ฮะตอนนี้เราอยู่บนสะพานพระราม 9ละ นี่ครับผม นี่ครับ เรากำลังเดินทาง นี่ครับผม กับสะพานพระราม 9นะครับสะพานพระราม 9เนาะ สวยๆนี่ครับ ลูกค้าอยู่ย่านโซนสมุทรปราการนะครับผมลูกค้าอยู่ย่านโซนสมุทรปราการนะนี่ครับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับผม บรรยากาศในเมืองนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปส่งรถ ลูกค้าพร้อมๆกัน นะครับผม นี่ครับ โอเคนะครับ